Good evening to you and welcome.
สวัสดี ครับก็ ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชม
Most perfect evening for a game of football.
เกมจำลอง แมตช์การแข่งขันครับ
Conditions are absolutely splendid,
ในส่วนของศึกฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับ
and
คู่ ระหว่างเรอัล
folk of this town have come out in their droves for this match.
มาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับมาเยือน ของเอสปันญ่อลครับ
Why wouldn't they? It is
ก็ตารางคะแนนณปัจจุบันครับ
ideal circumstance for what could be an ideal game.
แข่งไป 4 นัดเนี่ยเรอัล มาดริดเป็นจ่าฝูงครับ
Everybody has been attracted to it,
มี 12 คะแนนเต็มครับเอสปันญ่อลครับ
the talk of the town,
4 นัดมี 10 คะแนนครับ
and buses
สถิติการเจอกันของทั้ง
packed,
2 ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นมาดริดเอาชนะไปได้
buses lining up outside coaches
4 ครั้งครับ
carrying thousands of away supporters into
แล้วก็เอสปันญ่อลชนะไปได้ 1 ครั้ง โดย
It adds up to
ชนะเนี่ยคือ
a terrific crackling atmosphere
จาก ลาลิก้าสเปนเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วครับ
for a match I think will be quite a spectacle.
1-0 วันนี้เดี๋ยวมาดู line up กันบ้างครับของทั้ง 2ทีมครับอยู่กับผมเอ็มเพลินโซนครับทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายในวันนี้ครับ
We survey the stands It's a terrific sight, a wash.
สำหรับคู่นี้เตะจริงกันวันเสาร์นะครับที่ 20 กันยายนเวลา 20:15 น.ครับ เดี๋ยวเรามารับชม line up ของเจ้าบ้าน เรอัลมาดริดกันก่อนนะครับ เรอัลมาดริดของซาบิ อลอนโซครับมาในแผน 4-3-3 ครับศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับซ้ายเป็นวินิซิอุสขวาเป็นโรดิโก้ครับ
Dribbler
ตรงกลางตัวรุกเป็นกูแลนะครับ
by
ตรงกลางมีซูมินี่ กับ
Vinicius Junior
บาเบเด้
his favourite move is to
วันนี้จูดเบลลิงแฮมมีชื่อเป็นตัวสำรองครับ
trap defenders
เอสปันยอนครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าเป็นเวลิสซ้ายเป็นปาโดขวาเป็นซาวีครับตรงกลางเป็นอาโกโดครับ
and getting better week by week.
วันนี้ก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับเอสปันยอนเนี่ย แข่ง 4 เกมเนี่ยคว้าไปถึง 10 คะแนนครับยังอยู่อันดับที่ 3 นะครับ ถ้าชนะเกมนี้เนี่ยนะครับเอสปันยอนเนี่ยจะแซงมาดริดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับเกมเริ่มครับมาดริดเจ้าบ้านครับ
And we're underway.
มาในชุดสีขาวครับบกจากซ้ายไปขวา
Idea just
เอสปันยอนมาในชุดสีม่วงครับทีมเยือน บอลอยู่ที่คราวทางซ้ายครับจาวี่ปราโดครับ
away.
ปราโดขึ้นมาอาวาโรอาโกโดครับ ไบรอันโอลิเวียนครับแล้วโอ้ก่อนเอาลูกนี้ยังไงครับโอ้โหแล้วซัดซ้ำลูกนี้เรียบร้อย 1-0 ครับโอ้โห เอสปันยอนขึ้นนำ 1-0 ครับ นี่ครับประตูจากซาวี่ครับโอ้นาทีที่ 3 เองครับ โอ้โหอะไรครับเจ้าบ้านโดนก่อนครับ
In front of goal, he just saw what was on.
โอ้นี่ครับ โอ้ปีนี้นี่มามืดของจริงครับ
Only one it's all the praise for that.
โอ้ นี่ชนคานแล้วซ้ำลูกนี้ไม่เหลือครับ
Not only did for being where he was,
ซาวี่
absolutely top notch.
โอ้โหนี่ ผู้เล่นของมาดริดนี่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ ดูครอสเข้ามาแล้วได้หม่งชนคานนะครับจังหวะนี้โอ้แล้วซ้ำลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหกดเลียดเข้าไป เสียบเสาเข้าไปเลยครับ
Espanyol take the early advantage.
ดีนเฮาเซนครับ จับคู่กับเอเดอร์มิลิเตาครับยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ก็มาดริดเนี่ย ก็มาเล่นเป็นหลัง 4 ตัวครับ
Field it goes.
อลอนโซนี่ก็ ยอมเปลี่ยนแผนนะครับเดิมทีเล่นหลัง3แล้วครับโดริโก้คาปาคาวโอ้ยจังหวะนี้ครับ ชาวีปราโดครับ ไหลขึ้นมาที่เวเลส จินเฮาเซนครับมาที่ฟรานกาเซีย วันนี้กาเซียมาเล่นทางซ้ายบาเบเด้ครับ ไหลมาที่ชอเมนดี้
Carvajal.
คาบาคาว วันนี้คาบาคาวก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมกูแล มาที่โรดิโก้ปาดมาทางขวาโอ้โหติดนิดนึงครับ ปาเชโก้ครับ คว้างออกมาที่ซาวี โอ้นี่เป็นคนยิงประตูขึ้นนำครับ คาบาร่าครับ
Sergi Gomez.
เชกี้โกเมสครับมาที่ข่าว
Be all about width.
ออกทางซ้ายมาเลยครับ
The personnel
ปราโดครับ
in wide areas, then
ไบรอัน
need to see as much of the ball as possible.
ออกขวามา ซาบี้ครับ ซาวี
Alvaro Tejero.
อาวาโลเทเคโรครับ
And the counter is
เอาละครับจังหวะนี้โรดิโก้หลุดแล้วครับโรดิโก้ยิงลูกนี้ออกไปเองครับโอ้โห เหมือนโดนชนด้วยจังหวะสุดท้ายครับ แม่เจ้าตัวก็ลื่นเลยจังหวะสุดท้ายยิงเข้าไปครับ นี่ครับหลุดแล้วครับจังหวะนี้ นี่ครับจังหวะยิงนี่โดนเบียดนิดนึงครับ ก็ยิงออกไปไกลเลยครับจังหวะนี้โรดิโก้ครับ อันนี้ก็ฉีกโรดิโก้มาอยู่ทางขวาครับ นัดที่แล้วเนี่ยเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับในศึก UCL ที่ชนะบักเซไป 2-1
Eder Militao plays it towards the front.
ชอเมนี่ครับ ให้มาที่ฟาเบเด้ โอ้นี่ยังไม่เห็น Ft.Mbappe ยิงเลยครับคาบาคาว ยกมาโรดิโก้โอ้โหจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของเรอัลมาดริดครับ วาเบเด้ครับ โยนขึ้นมา อ้าวจังหวะเอ้ามงชนครับโรดิโก้โอ้โหได้ซัดลูกนี้ เป็นบอลทุ่มครับของเรอัลมาดริดครับ ก็หลังจากที่โดนขึ้นนำเนี่ยก็พับสนามบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับมาดริด โรดิโก้ เดี๋ยวนี้คาบาคาว เอาละครับวินิซุสจูเนียยิงลูกนี้โอ้โห ยังไม่ดีพอครับ เอปโปซิโต้ครับ มาที่ อาบาโลครับ อาโกโด นะครับปาเป้ โรดิโก้โดนชนลูกนี้
Very well to intervene.
ออกขวามาที่ซาบี้ มาแล้วครับ เอปโปซิโต ซาบี้โยนมาวาลิส บาเบเด้คีออกไป อาวาโล ให้มาทางซ้ายจาวีปราโด คลาว ไบอันโอริเวียนครับ มาแล้วครับจังหวะนี้อากาโด จะไหลให้ครับขวามา เซเฮโร่ครับ ซาวี อาวาโรจังหวะนี้มาที่ซาวียกมาติดบล็อกครับ เป็นบอลทุ่มของเอสปันยอนครับแหมทีมเยือนทำเกมบุกขึ้นมาบ้างครับ โอ้ผ่านบอลได้แม่นกว่าด้วยนะครับ 90% ครับเอสปันยอนครับ มาดริดวันนี้จ่ายบอลไม่ค่อยแม่นครับเราโยนมาคาวโอ้โหจังหวะนี้ครับ ไบรอันโอลิเวียนครับ โอ้จังหวะนี้ครับมาที่คาว คาวทำชิงกับอาวาโร ไหลมาไบรอันโอ้จังหวะนี้ครับ บาเบเด้ โอ้ไปไม่ได้ครับคืนหลังเลยดินเฮาเซนมาที่โชเมนี่ครับ ไรเดอร์กูแล ไหลมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ถึงครับ เซกี้โกเมส อาวาโลเทเฮโลครับ ซาวิ เอสปอซิโตครับ โอ้โหทางนี้มาแล้วครับด้านขวาของเอสปันยอน ซาวี โยนมาวาลิสโอ้โหได้ซัดลูกนี้ครับ มาไม่ตรงกรอบครับ โอ้นี่เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของเอสปันยอนครับ
Please, ground.
เราได้จบด้วยครับจังหวะนี้ โอ้โห มาดริดก็ชนะรวดมาถึง4นัดนะครับ ในลาลิก้าสเปนครับ บาร์เซโลนาเนี่ยสะดุดไป1เกม เอเดอร์มิลิเตา มาทางขวาครับ โอ้แล้วมาที่ฟรานกาเซีย โรดิโก วินิซุสครับให้มาที่กูแลโอ้โหจังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับ
Sanchez gets it back.
ซาวีซานเชส คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับกูแล หมาวินิซุสจูเนียร์ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมครับ
For a corner, but the referee says goal kick.
อ้าวลูกนี้ไปโดนจังหวะสุดท้ายครับวินิซุสออกครับ ปาเชโก้ครับบอกเพื่อนขึ้นไปเลย โดนยาวมาครับ เอาเส้น มิลิเตาครับมาที่บาเบเด้ โอ้ไปไม่ได้คืนหลังเลยครับโอ้โห กลับไปเริ่มกันใหม่ครับสำหรับ เจ้าบ้านครับมาดริด
Looking crossfield, changing the point
คาบาคาว เอาละครับ มาที่กูแลขวามาครับคาบาคาว ยกมาติดบล็อก โอลิเวียนโอ้โหจังหวะนี้เตะทิ้งไปเลยครับ เป็นบอลทุ่มครับของมาดริด คาบาคาวทุ่มมาโดดิโก้ ไหลมาที่คาบาคาวยกมา ด้านหน้ามีเอ็มบัปเป้ แล้วเป็นกูแลซัดลูกนี้ด้วยซ้ายครับแม่ติดเซฟปาเชโก้ ยังไม่ได้ครับมาดริดครับโอ้โหโอกาสเยอะมากครับ
The ascendancy here.
อาวาโรอาโกโรครับ
To register
ไหลมาไม่ผ่านครับจังหวะนี้บาเบเด้เก็บบอลได้ กูแลครับไหลมา วินิซุสจูเนียร์ครับ ทางซ้ายมีฟรานกาเซียวิ่งมา เจอกับอาวาโรครับมาแล้วครับฟรานกาเซียหาช่องวินิซุสจูเนียร์ยิงเบาเกินไปครับ แม่เข้ามือของปาเชโก้ครับ ทางขวาครับ เอสโปซิโตคือหลังมา คาเบล่าครับ เซกี้โกเมส
Gomez.
ยกยาวมาก็ยังไม่ถึงครับ นาทีสุดท้ายครับครึ่งแรก
Garcia.
มาดริดตามหลังเอสปันยอน1-0มาครับกูแลโอ้กูแลหาบอลไม่เจอครับ
Slam the door in the faces of the opposition.
เวเลส ซาบี้
Dashing forward at pace.
ซาวีครับจังหวะนี้ซาวีซันเชส
Guardo.
ขวามาครับเป็นซาวี ซาวีโยนมาโอ้โหไม่ถึง บาเบเด้ครับแล้วผู้ตัดสิน ก็เป่าจบเกมครึ่งแรกครับ
Goes for half time.
เป็นเอสปันยอนครับทีมเยือนออกนำเจ้าบ้านมาดริดไปก่อน1-0ครับ ได้ประตูขึ้นนำจากซาวีนาทีที่3ครับ นี่ครับสถิติครึ่งแรกครับ
It's a dressing room that needs rousing at half-time because
มาดริดเนี่ย ซัดไป 5 ครั้งครับ
they've not really been at it so far.
ตรงกรอบไป 4ส่วนเอสปันยอนทีมเยือนครับ
The pep talk works.
ยิง 3เข้ากรอบ2ครับ
We may see a very different side second half.
ก็มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ
We need to.
กราฟิกของลาลิก้าสเปนนี่ค่อนข้างสวยครับ เอสปันยอนครับทีมเยือนครับเขี่ยลูกเล่นก่อนครับ
Don't need
เอาละครับมาดริดเปลี่ยนตัวแล้วครับเอากูแลออกครับส่งจูดเบลลิงแฮมลงมาครับ
first
โอ้เตะออกไปเลยครับ
in the second half.
เบลลิงแฮมก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บด้วยครับ เส้นของบอลเนี่ยทีมเยือนเหนือกว่าเล็กน้อยครับ
The through ball.
มาครับออกมาลูกนี้ฟ
It away.
รานกาเซีย ไหลมาครับ บาเบเด้พลิกลูกนี้ยังได้อยู่ครับ บาเบเด้หลอกไปอีก2แล้วโดนเสียบด้วยผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ อาวาโลอาโกโดครับมาทางซ้ายที่ เวลิส ไบรอันโอลิเวียน ยกมาลึกเกินครับเข้ามือของทีโบคูตัว5ทีแรกครับผัดกันบุกครับจังหวะนี้ กูตัวโยนขึ้นหน้ามาครับ เป้าหมายเป็นเอปาเป้แล้วถึงด้วยครับ
Out to the left it goes.
ฟรานกาเซีย ยกมาติดเซกี้โกเมสแล้วไปเอาบอลมาไม่ทันครับ
Gone out for a throw in.
เป็นบอลทุ่มของมาดริดครับ กาเซียทุ่มเอ้าทุ่มไม่ดีครับโอ้โห ทุ่มไปติดกองหลังของเอสปันยอน ชอเมนี่ครับ
Bellingham.
เบลลิงแฮมครับจูสเบลลิงแฮม บาเบเด้ทางซ้ายกาเซีย
To the wing.
ให้มาเบลลิงแฮม
Tchouameni.
ชัวเมนี่ครับ ไหลมาบาเบเด้แล้วเป็นเอ็มปาเป้ยิงเรียบร้อยครับ1-1ครับโอ้โห คือลูกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นอาชูมาเมนี่ครับโอ้โหตีเสมอ1-1คือเมื่อสักครู่เนี่ยโดนรวบไปนะครับเอ็มปาเป้เนี่ย ผู้ตัดสินเนี่ยปล่อยให้เล่นต่อนะครับ
Duly reaps his reward.
แล้ว
Call was the
ตัวเก็บตัวจบเนี่ยเป็นชอเมนี่ครับโอ้โหยิงตีเสมอได้ครับ ก็กลับมาไวครับมาดริดครับ
Who was rewarded for his willingness.
คือถ้าลูกนี้เนี่ยถ้าไม่ยิงเนี่ยอาจจะเป็นจุดโทษได้ครับนี่ครับผู้ตัดสินผายมือให้เล่นต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันอีกทีนึงครับต้องดูผู้ตัดสินจะให้หรือเปล่า โอ้ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าอะไรเลยนะครับโอ้โหถือว่าโชคดีมากนะครับ จังหวะนี้ที่เป็นชอแมนี่ครับยิงเข้าไปได้ ลูกนี้ไม่จุดโทษด้วยครับผู้ตัดสินไม่ได้ให้สัญญาณอะไรทั้งสิ้นครับ โอ้โห
Whole new complexion to the game.
1-1ครับมาดริดตีเสมอได้ครับ
Get your seatbelts on because this is showing all the signs of another roller coaster ride.
กลับสู่เกมเรียบร้อยครับสำหรับมาดริดครับ เอ้าเตะอัดทั้งหลังครับฟานกาเซียเตะขึ้นหน้ามาเวนิซุส
Wasn't very much in that.
แล้วมาที่เอ็มปาเป้ครับโอ้โหเร็วกว่าครับโอ้แล้วล้ำหน้าครับจังหวะนี้
Quality deserted them when they really needed it.
โอ้คิเลียนเอ็มปา เป้ครับ แหมวันนี้นี่โอกาส ไม่มีเลยครับโอ้โหน้อยมาก คิเลียนเอ็มปาเป้ครับผิดฟอร์มไปเยอะครับ เซกี้โกเมสครับเตะขึ้นมา เวเลส เอ็มบัปเป้ครับ
Mbappe.
ให้มาที่จูสเบลลิงแฮม
And it's
อ้าวจังหวะนี้ครับวินิซิอุสครับเจอกับคาเบล่าครับ วินิซิอุสจูเนียร์วินิซิอุสหาช่องแล้วเปิดมาลูกนี้เป็นจูสเบลลิงแฮมอ้าวจุดโทษหรือเปล่าครับ ล้มไปเองครับโอ้โห จูสเบลลิงแฮมไปฟาวนะครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหเตะทั้งบอลทั้งคนครับ แม่ เตะใส่คาเบล่าครับ โอ้ ชอเมนี่นี่สกัดบอลเยอะมากนะครับ4ครั้งเลยแล้วยิงประตูได้ด้วยครับ
Eder Militao.
มีเตาให้มาที่ชอเมนี่ครับ ดีนฮาวเซน
Tchouameni.
ชอเมนี่ออกทางซ้ายกาเซีย มีจูสเบลลิงแฮมกับเอ็มปาเป้ครับจังหวะนี้ เอ็มปาเป้
Oh, that is lovely.
แหมหาช่องอยู่คีเลียนเอ็มปาเป้ให้มาจูสเบลลิงแฮม ไปไม่ได้ครับโอ้ชอเมนี่เราโดนแย่งด้วย
Who's getting there?
เล่นต่อครับบาเบเด้บังครับจังหวะนี้คืนมาจูส อ้าวแล้วโดนทำฟาวล์ครับจังหวะนี้เป็นเอสปันยอนเสียฟาวล์ครับ มาดริดได้ฟรีคิกครับจังหวะนี้ ดูมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ จะครึ่งทางของครึ่งหลังแล้ว ยังไม่เปลี่ยนตัวด้วยครับบาเบเด้ โยนมาเอ็มบัปเป้โขกมาคาบาคาวโอ้โหโดนเตะตรงนี้แล้วครับมาแล้วครับเอสปันยอนครับ เวลิสทางขวามีเพื่อนเติมแล้วครับโอ้แต่เวลิสไม่น่าจะเห็นครับ โอ้โหโดนลุม2-1เวลิสยังไงครับรอดหรือเปล่าโอ้ยังไปได้ครับโอ้โหสุดท้ายเจอ
Good run.
บาเบเด้ครับ
Thwarted by an astute piece of defending.
กำลังจะเข้าช่วง
Ball all round there.
ครึ่งทางของครึ่งหลังแล้วครับ
Hoists it forward.
เข้าสู่ที่70แล้ว โอ้โหจังหวะนี้ครับกาเซียโอ้โหพลิกไปได้ครับนิซุสโอ้โหไหลมาเอ็มบัปเป้ยังไงครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับ โอกาสแรกของเอ็มบัปเป้เลยครับ
Mbappe Very sporting
คือโดนรวบไปแล้วนะครับวินิซิอุส เนี่ยโอ้โหเสียเล่นต่อครับ
Quality of the save. Little footballing moment.
เอเป้ยิงไกลลูกนี้ครับแหม super save ของปาเชโก้ครับ อันนี้ก็เซฟได้เยอะเหมือนกันครับ เตะมุมครับฟาเบเด้
Changes on
เอาเมนดี้ครับลงมาแทนกาเซีย แบ็กซ้ายครับ แล้วโขกลูกนี้ยังครับชัวเมนี่บังครับเราเปิดมาเป็นเบลลิงแฮมโอ้โหชาร์จไม่ได้ครับไม่โดนครับ โอ้โหจังหวะนี้นี่ถ้าชาร์จโดนนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงครับ ปาเชโก้บอมขึ้นหน้ามา ปาเชโก้เฮาเซนคาบาคาว
Does well there, alert.
จังหวะนี้ครับ แอเดอร์มิลิเตาครับไหลมาวินิซุส
Militao drives it forward.
แล้วเป็นเอ็มปาเป้ยังไงครับโอ้โหไม่ผ่านคาเบล่าครับ เอสโปซิโต เชกี้โกเมสออกทางซ้ายครับบรานโอเวียน
Almost 75 minutes on the clock now.
ชาวีป ราโด เอสโปซิโตครับ ซาดิกครับ
Good challenge, he just stood firm.
แหม ซานี่ซาดิก
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
โรดิโก้ ขวามาครับ คาบาคาว ล็อกเราจ่ายคืนมาเบลลิงแฮม
Real Madrid really looking like men possessed.
เอ็มปา เป้ครับทำชิงสวยครับวินิซุสพลิก
They need
ลูกนี้ เอ้าโดนชนนิดนึงแล้วเป็นจูสเบลลิงแฮมยิงติดบล็อกครับ โอ้โหหมาแล้วครับ จังหวะนี้
Either way,
เอสปันยอนนี่ตั้งแต่ได้
one way, but there's still time for some ebb.
ประตูแรกคือเงียบ มากครับ ซาวีโดนเสียบล่วงไป เมนดี้ขึ้นมา ฮาเซน
Eder Militao
เหลือเวลาประมาณ 10 นาทีครับ
tries to get it forward.
เสมอ 1-1 คาบาคาว อุทยันเสมอได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับเอสปันยอนครับ เอสปันยอนจะเก็บได้1คะแนนเป็น12คะแนนเอาละครับโรดิโก้ต้องการ3คะแนนครับ ไม่ได้ครับ นิดเดียวครับสำหรับโรดิโก้
Headed for a scenario in which next goal is the winner. That chance could have been it too.
ถ้าเสมอก็มาดริดก็จะเก็บอีก1คะแนนเป็น13นะครับส่วนเอสปันยอลก็เก็บอีก1คะแนนเป็น11นะฮะ ก็ถือว่า5เกมนี้ยังไม่แพ้ใครครับมาดริดครับ ถือว่าสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม
Espanyol making consecutive changes here.
ปาเชโก้ครับ
Well, he's worked so hard for his side,
โจเซ่คาร์ลอสราโซครับโอ้โหลงมาแทน
as you would expect. Notice that he was starting to labour a bit, so
ช่วง 9 นาทีครับโอ้จะ
that's no surprise.
ช่วยเกมได้หรือเปล่าครับอาวาโล ไหลมาที่ซาวี
Sanchez made his mark on this game.
อากราโดครับไหลมาซาวี ซาวีเจอกับเมนดี้ ซาวี
So who's he picking out?
ไหลมาอากราโดยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ วินิซุสครับออก ไปไม่ได้ต้องคืนหลังมาครับ
Concentration levels and so is the commitment.
5 นาทีสุดท้ายครับ
This game could yet yield a winner.
มาดริดต้องการ3คะแนนครับ แต่บอลยังเป็นของเอสปันยอนโอ้แล้วเอสปันยอนพลิกสวยครับเอสปอซิโต จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหโดนแย่งไปเฉยเลยครับคาบาคาว
You wonder if
โรดิโก้
that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
ยังไงครับโรดิ โก้พลิกจังหวะนี้คาบา คาว คาบาคาวไปไม่ได้ครับโอ้โหนี่ยืนกันแน่นเลยครับเอสปันยอน ชัวมินี่ก็เตะติดบล็อกอีกครับ ดีนฮาวเซนโอ้ยโดนเสียบร่วงไปเลยครับโอ้โหไปเหลืองหรือเปล่าครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ1เหลือง เอสปันยอนครับ ไปเสียบใส่ดีนฮาวเซนครับโอ้โหร่วงไปเลยครับ อายุยังน้อยครับสำหรับฮาวเซนครับอนาคตอีกไกลครับ ก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ครับฤดูกาลนี้ เพิ่งซื้อมาด้วยครับ บาเบเด้ ซาวี่ครับไปเหลือง เอาเทรนต์นะครับลงมาครับ ของจริงที่เทรนต์เจ็บนะครับ กลับมาเดือนพฤศจิกา บาเบเด้ครับ ครับนาทีสุดท้าย มาดริดต้องการ3คะแนนนะครับทำได้หรือเปล่าครับโอ้โหเราโดนแย่งแล้วซาดิก โอ้คืนหลังมาน่าจะจบแล้วครับ นาทีสุดท้ายครับซาวี่ อ้าวระวังนะครับลูกนี้มิลิเตายังไงครับคืนหลังเลย
Sense of purpose in what
ทีโบกูตัวครับต้องรีบโยนแล้วครับจังหวะนี้ ฮาวเซน โอ้โหมัวแต่เคราะห์หน้าประตูครับทันหรือเปล่าครับนาทีสุดท้าย ผู้ตัดสินก็ ยังให้เล่นต่อครับอ้าวเราหลุดเลยครับโรดิโก้3คะแนนโอ้โหยิงออกโอ้โหไม่ได้ครับ โรดิโก้ โอ้โหจบเกมเสมอ1-1ครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองครับโอ้โหครึ่งแรกก็มีโอกาสแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโรดิโก้ก็ยิงออกเหมือนกันครับ โอ้โห2โอกาสทองของโรดิโก้ โอ้ยิงออกอย่างน่าเสียดายครับลูกสักครู่ครับหลุดแล้ว
Strengths, there could only have been one
โอ้โหก็จบเกมครับแบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับสำหรับคู่นี้ มาดริด1ครับเอสปันยอน1นี่ครับโอกาสยิงของมาดริดเนี่ย10ครั้งนะครับก็กรอบ7นะฮะ ส่วนเอสปันยอนยิง4ก็กรอบ3ครับจบเกมก็เป็นชนะเสมอกันครับ1-1ครับนี่ครับผู้รักษาประตูครับของเอสปันยอนเนี่ยปาเชโก้ครับคว้า Man of the Match ไปครับได้ เรตติ้ง 9.0 นะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจากกันครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องประโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ